เรื่องราวเริ่มต้นที่เก่ง ชายหนุ่มวัยทำงานที่ต้องเดินทางกลับไปบ้านนอก เพื่อร่วมงานศพของปู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าละเมาะและทุ่งนา ที่นี่มีกฎแปลกๆที่สืบทอดกันมาคือ หลังพระอาทิตย์ตกดิน ถ้าใครเรียกชื่อห้ามขานรับ ถ้าได้ยินเสียงเคาะห้ามถามว่าใคร และถ้าเห็นใครยืนอยู่ ห้ามทักว่ามาทำอะไร เก่งไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เขาคิดว่าเป็นกุศโลบายป้องกันโจรขโมยสมัยก่อน แต่ในคืนแรกที่เขานอนในบ้านไม้เก่าของปู่ เขาได้รับ "เสียงทัก" ครั้งแรก มันไม่ใช่เสียงเรียกชื่อ แต่เป็นเสียงหัวเราะของเด็กที่ดังมาจากระเบียงบ้าน ทั้งที่บ้านหลังนี้ไม่มีเด็กอยู่เลย เก่งเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมประหลาดของชาวบ้าน ทุกคนจะพกเศษด้ายสีแดงผูกไว้ที่ข้อมือ และเมื่อถึงเวลาทุ่มตรง ทุกบ้านจะปิดไฟเงียบสนิทเหมือนบ้านร้าง เก่งพยายามถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แม่กลับเอามือปิดปากเขา แล้วกระซิบว่า ถ้าแกยังอยากเห็นแสงพรุ่งนี้ อย่าหลุดปากถามอะไรออกมา คืนที่สอง ความสยองขวัญเริ่มชัดเจนขึ้น เก่งได้ยินเสียงแม่มาเรียกที่หน้าห้องนอนว่า เก่ง ออกมาช่วยแม่ยกของหน่อยลูก เก่งเกือบจะขานรับและเปิดประตู แต่สายตาเขาเหลือบไปเห็นแม่ตัวจริงนอนหลับอยู่อีกมุมหนึ่งของห้อง แล้วเสียงที่เรียกอยู่หน้าห้องนั้นคือใคร เมื่อเขามองลอดช่องประตูออกไป เขาเห็นเพียงเงาดำตะคุ่มที่มีรูปร่างบิดเบี้ยวและสูงผิดมนุษย์ เก่งแอบลงไปใต้ถุนบ้านเพื่อหาคำตอบ จนพบกับตู้ไม้เก่าของปู่ที่ถูกล่ามโซ่ไว้ ภายในนั้นมีหุ่นพยนต์และจารึกโบราณที่เฉลยความจริงว่า หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บนทางผ่านของนรก หรือประตูผี ปู่ของเขาเคยเป็นสัปเหร่อที่มีอาคม และมีหน้าที่สะกดวิญญาณที่หลุดรอดออกมา แต่เมื่อปู่ตายไป อาคมที่คุ้มครองหมู่บ้านก็เสื่อมลง เสียงที่เก่งได้ยินคือการพยายามขออนุญาตของดวงวิญญาณเหล่านั้น หากใครเผลอทักทาย หรือขานรับแม้แต่คำเดียว จะถือว่าเป็นการเปิดทางให้พวกมันเข้ามาสิงสู่ในร่าง และพรากเอาชีวิตไปสู่ขุมนรกแทนพวกมัน ในคืนสุดท้ายก่อนพิธีฌาปนกิจ เสียงทักไม่ได้มาแค่ทางเสียง แต่มันมาทุกโสตสัมผัส ทั้งเสียงเคาะหน้าต่าง เสียงคนเดินรอบบ้าน และเสียงกรีดร้องที่เหมือนคนกำลังถูกทรมาน เก่งต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบสุดท้าย เมื่อเขาเห็นร่างของปู่เดินขึ้นมาบนบ้าน แล้วเรียกเขาด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคยที่สุด เก่งต้องต่อสู้กับจิตใจตัวเองเพื่อไม่ให้เปล่งเสียงออกมาแม้แต่คำเดียว ท่ามกลางบรรยากาศที่เหมือนโลกความจริงและนรกซ้อนทับกัน เมื่อถึงรุ่งเช้า เก่งรอดชีวิตมาได้ แต่เขาพบว่าชาวบ้านคนอื่นๆ ที่เผลอทักทายเสียงประหลาดในคืนนั้น กลายเป็นศพตาเหลือกค้างอยู่กลางบ้าน และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ เมื่อเก่งส่องกระจก เขาเห็นเงาสีดำซ้อนอยู่ข้างหลังเขา พร้อมกับเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า ขอบใจนะ ที่ปล่อยให้ข้าตามกลับกรุงเทพ